กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมเฮียพับ Studio นะครับไปวันนี้นะครับมาในตัวละครที่มีชื่อว่าเซริซาวะนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปดูไฮไลท์นะครับสำหรับการวอลห้องคอมนะครับเมื่อสองวันที่แล้วนะครับผมเพิ่งมีเวลาว่างมาตัดนะครับไปพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม อ่าก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมวอลห้องคอมนะครับสำหรับวันนี้นะครับอ่าที่เรามาตัดไฮไลท์ให้ดูนะครับก็เห็นไหมครับว่ามีคนผู้เล่นนะครับเยอะแยะมากมายนะครับตีกันสนุกมากนะครับสำหรับใครที่ชอบเซิร์ฟประมาณนี้นะครับแนวนี้นะฮะไม่เวอร์จนเกินไปนะครับค่อนข้างที่จะเสถียรเลยนะครับก็ดาวน์โหลดกันได้นะครับใต้คลิปนะครับ RAN ASIA นะครับ อ่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม